พบกับ Chokdee Story
โชคดีจะไปเที่ยวไหนเนี่ย โชคดี
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนโชคดีด้วยนะคะ วันนี้เราจะพาไปกินหอยกันที่คลองโคนนะคะ
รอนานนะครับ ถ้าสมมติว่าเจอคนท้องเดินผ่านไปเราจ้างเขามาซื้อค่ะ บอกเคล็ดลับดีๆค่ะ นี่ไม่โดนจ้างมานะ น่ะไม่มีคนเลยพี่ คือพ่อเป็นคนรวยไงปีที่แล้วแจก15,000ปีนี้แจก7,000
บ๊ายบาย แล้วพบกับโชคดีใหม่นะคะ